โอเคครับสำหรับอาการกลุ่มนี้นะครับก็คืออ่ามักจะเป็นกลุ่มที่เมื่อมีการแอ่นตัวไปทางด้านหลังนะครับ มักจะมีอาการกำเริบขึ้น อย่างคราวก่อนเนี่ยหมอนรองปิ้นเนี่ยเราแอ่นตัวแล้วเราจะสบาย แต่ว่ากลุ่มนี้ low back pain กลุ่มนี้ครับถ้าสมมติว่าเราแอ่นตัวเยอะขึ้นนะครับแอ่นไปทางด้านหลังเยอะหรือว่ามีการเอียงตัวร่วมกับการหมุนตัวอะไรแบบนี้มักจะมีอาการเยอะขึ้นอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำท่ายืดที่เป็นเกี่ยวข้องกับการก้มตัวงอตัวแล้วมันจะสบายขึ้น เดี๋ยวท่าแรกนะครับ มาดูพร้อมกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับสำหรับอาการปวดหลังล่างนะครับ low back pain เนี่ยก็มักจะมีอาการมาก็คือคนไข้เนี่ยมีอาการปวดหลังบริเวณเอวนะครับรวมถึงอาจจะมีอาการปวดร่วมด้วยการของกล้ามเนื้อสะโพกหรือต้นขาด้านหลังรู้สึกตึงๆอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวในกลุ่มคนที่มีปัญหา lower cross syndrome low back pain นะครับหรือว่ากลุ่มคนที่มีปัญหาหมอนรองเสื่อมกระดูกเสื่อมแล้วกดทับเส้นประสาทเนี่ยครับท่าพวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะช่วยได้ดีนะครับสำหรับท่าแรกนะครับ ก็คือจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อหลังล่างก่อนอย่างที่บอกมีการตึงตัวของกล้ามเนื้อหลังนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยืดเหยียดกล้ามเนื้อตรงนั้นมันออกนะครับสำหรับท่าแรกก็คือนอนหงายนะครับชันเข่าขึ้นมาก่อน จากนั้นนะครับ ให้งอเข่านะครับขึ้นมาชิดอกนะครับแล้วก็เอามือสอดไว้ใต้ข้อพับเข่านะครับและทีนี้ออกแรงแขนดึงเข้ามานะครับออกแรงแขนดึงขาเข้ามาชิดอกแบบนี้นะครับก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อ หลังล่างนะครับรวมถึงสะโพกตรงนี้ด้วยนะครับก็จะรู้สึกตึงๆขึ้นมาได้นะครับ ตอนยืดนะครับให้ยืดค้างไว้สิบห้าวินาทีนะครับนับหนึ่งถึงสิบห้านะครับเมื่อครบแล้วเนี่ยเราก็ ผ่อนกลับไปที่เดิมนะครับแล้วก็พักนะครับจากนั้นทำซ้ำนะครับให้ครบ สี่ถึงห้า เซตได้เลยนะครับข้อควรระวังสำหรับการทำท่านี้เนี่ยก็คือ หนึ่งก็คือ ตอนที่ทำนะครับพยายามดูว่าตัวเองอ่ะดึงออกแรงดึงถูกไหมนะครับดึงก็คือใช้แรงแขนออกแรงกดขาเข้ามาดึงเข้ามาชิดตัวนะครับตัวจะต้องไม่ยกขึ้นจะต้องไม่เกร็งขึ้นแบบนี้นะครับสองก็คืออย่าลืมหายใจให้เป็นปกตินะครับห้ามกั้นหายใจขณะที่ทำครับ ต่อไปขาลงมานิดหนึ่งเราจะยืดกล้ามเนื้อสะโพกกันนะครับจะวันนี้เรา ยืดทีละข้างนะครับ นอนหงายชันเข่าเหมือนเดิมนะครับทีนี้ งอขาข้างที่ต้องการยืดเข้ามานะครับจากนั้นเนี่ยให้ เอามือสอดไว้ใต้ข้อพับเหมือนเดิมนะครับและทีนี้ออกแรงดึงนะครับให้ดึงเข้าพร้อมกับเฉียงมาด้านตรงข้ามแบบนี้นิดนึงนะครับจะได้ยืดกล้ามเนื้อสะโพกบริเวณนี้นะครับ เวลาดึงเหมือนเดิมนะครับตัวไม่ยกขึ้นนะครับต้องนอนลงไปแบบนี้เลยแล้วทีนี้ออกแรงแขนดึง ทำเหมือนเดิมครับนับหนึ่งถึงสิบห้านะครับเมื่อครบแล้วก็พักนะครับ พอพักเสร็จทำซ้ำให้ครบสี่ครั้งนะครับสี่เซตเหมือนเดิมเลยต่อข้าง ท่าที่สามครับเดี๋ยวจะยืดกล้ามเนื้อขาด้านข้างนะครับรวมถึง โซนหลังด้านข้างแบบนี้ด้วยนะครับก็คือนอนหงายเหมือนเดิมวันนี้ท่าส่วนใหญ่จะเป็นนอนหงายหมดเลยนอนหงายชันเข่าขึ้นมานะครับจากนั้น เอาขาด้านที่เราต้องการยืดนะครับอ้อมข้ามขาอีกข้างหนึ่งนะครับมือของข้างที่ต้องการยืดเนี่ยจับขอบเตียงไว้แล้วก็ใช้มืออีกด้านหนึ่งนะครับออกแรงดึงขา ด้านตรงข้ามมาในทิศทางนี้ ให้มันรู้สึกตึงๆบริเวณต้นขาด้านข้างนะครับสะโพกตรงนี้อาจจะดึงไปให้ตึงโซนหลังด้านข้างแบบนี้ด้วยก็ได้นะครับเหมือนเดิมเลยนับหนึ่งถึงสิบห้านะครับเมื่อเสร็จก็พักและทำซ้ำให้ครบสี่เซตครับ ท่าต่อไปครับจะเป็นกล้ามเนื้อก้นชั้นลึกนะครับกล้ามเนื้อพิริฟอร์มิสหรือกล้ามเนื้อสลักเพชรในคนที่เป็นปวดหลังส่วนล่างมาเนี่ยมักจะมีกล้ามเนื้อมัดนี้ตึงร่วมด้วยนะครับเกิดจากการที่กล้ามเนื้อก้นเราไม่ค่อยแข็งแรงด้วยแหละอ่าทีนี้ท่าที่จะยืดนะครับก็คือ เอาขาข้างที่ต้องการยืดนะครับพาดขาอีกข้างหนึ่งข้างทีแรกเราจะชันขาขึ้นมาสองข้างก่อนจากนั้นนะครับเอามือนะครับสอดใต้ข้อพับขาและทีนี้ออกแรงดึงเข้ามานะครับจะต้องตึงนะครับตอนที่ตึงตอนที่ดึงเข้ามาเนี่ยจะต้องรู้สึกตึงๆนะครับบริเวณ ก้นด้านในนะครับลึกๆเลยกล้ามเนื้อมัดนี้เป็นกล้ามเนื้อชั้นลึกเนาะเพราะฉะนั้นก็จะต้องรู้สึกตึงทางด้านในนะครับแล้วก็ นับหนึ่งถึงสิบห้านะครับเมื่อครบแล้วก็พักสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ทำซ้ำให้ครบสี่เซตเหมือนเดิม โอเคครับท่าสุดท้ายสำหรับการยืดนะครับกล้ามเนื้อวันนี้นะครับก็คืออาจจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อแฮมสตริงหรือกล้ามเนื้อหลังขาตรงนี้นะครับตอนนี้ทำก็คือนอนลงไปเลยทีนี้อาจจะต้องมีตัวช่วยนิดนึงนะครับเป็นเข็มขัดหรือเป็นผ้าขาวม้าผ้าขนหนูแบบนี้ก็ได้นะครับตอนทำก็คือชันขาข้างที่ต้องการยืดขึ้นมานะครับจากนั้นเอา เข็มขัดเนี่ย สอดไว้ตรงปลายเท้านะครับถ้าเริ่มต้นจะต้องอยู่ในท่าที่เป็นข้อเข่าข้อสะโพกงอเก้าสิบองศา จากนั้นนะครับออกแรงเตะขึ้นมา และทีนี้ค้างไว้นะครับนับหนึ่งถึงสิบห้าเหมือนเดิม นะครับ เมื่อครบแล้วก็พักสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ทำซ้ำให้ครบสี่เซตครับเวลาทำเนี่ยเวลาทำก็คือหลักๆถ้าทำได้นะครับ ให้เข่าเราตรงนะครับเข่าเราตรงเราจะรู้สึกตึงๆโซนหลังขารวมถึงน่องด้วยนะครับถ้า มันไม่ตรงเราอาจจะต้องผ่อนเท้าให้มุมมันลดน้อยลงอ่ะทีนี้เราจะได้กดขาให้ตรงขึ้นนะครับจากนั้นถ้าเริ่มรู้สึกมันผ่อนคลายแล้วเราค่อยดึง ขาให้มาเยอะขึ้นนะครับ ค่อยๆเพิ่มมุมไปจะได้เป็นการเพิ่มความ progression ของการยืดกล้ามเนื้อไปด้วยนะครับ ครบ สิบห้า วิแล้วก็พัก พักแล้วก็ทำซ้ำนะครับ ให้ครบ สี่ เซต หลักๆของการยืดกล้ามเนื้อนะครับ เวลายืดเนี่ย ก็คือจะต้องกล้ามเนื้อจะต้องตึงนะครับ ไม่ได้เจ็บจนเกินไปนะครับ ถ้ามีอาการปวดก็ต้องเป็นปวดที่ทนไหว เพราะฉะนั้นเวลายืดกล้ามเนื้อเพื่อที่จะให้ได้ประสิทธิภาพต้องไปในมุมที่มันเริ่มตึงนะครับ พอตึงเสร็จค้างไว้สักครู่หนึ่งรวมๆแล้วเนี่ยก็คือให้ยืดรวมๆเวลาของแต่ละท่าเนี่ยให้ได้ประมาณหนึ่งนาทีหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับ สิบห้าวิสี่เซตก็เท่ากับหนึ่งนาทีพอดี โอเคครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมา ออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงกันละ เมื่อกี้เนี่ยเรายืดเหยียดกล้ามเนื้อกันไปละ เพราะฉะนั้นหลังจากคลายกล้ามเนื้อกันเสร็จเราต้องมาเพิ่มความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเราบ้างนะครับ ท่าแรกนะครับ ก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น pelvic tilt นะครับ ก็คือเป็นการหมุนกระดูกเชิงกรานให้นอนหงายชันเข่าขึ้นมาก่อนนะครับ ตอนปกติขออนุญาตนะครับ ตอนปกติถ้าเราไม่ได้ชันเข่าขึ้นมาเนี่ยจะสังเกตว่า มือเราจะสอดใต้เอวเราได้นะครับ แต่ถ้าเรา ชันเข่าขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ย เอวเราจะแนบกับพื้นได้มากขึ้นนะครับ จากนั้นเนี่ย ลักษณะของการหมุนกระดูกเชิงกรานจะเป็นการหมุนไปข้างข้างหลังนะครับเขาเรียกว่าเป็น posterior pelvic tilt นะครับ โดยที่เราจะต้องหมุน ให้ กระดูกเชิงกรานมันไปข้างหลังแบบนี้ และทีนี้หลังเราจะแนบพื้นมากขึ้นนะครับ ตอนหมุนมาแล้วหลังเริ่มแนบพื้นแล้วนะครับ ให้ค้างไว้ประมาณห้าวินาทีนะครับ นับหนึ่งถึงห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าและทีนี้ผ่อน ทีนี้ทำซ้ำครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าสอง ทำให้ครบสิบครั้งนะครับ เป็นหนึ่งเซต พักสักครู่หนึ่งนะครับ และก็ทำซ้ำสามเซตนะครับ ครับท่าต่อไปจะเป็นการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสะโพกนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อหลังส่วนล่างนะครับ ท่านี้ก็เขาจะเรียกว่าเป็น bridging exercise นะครับ ก็คือเหมือนเดิมนอนหงายวันนี้ท่าเราเป็นนอนทั้งหมดเลย นอนหงายชันเข่าขึ้นมานะครับ จากนั้นให้ ขาเราเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกับสะโพกนะครับ ไม่หนีบชิดเข้ามานะครับ หรือไม่กล้าไม่กางอ้าออกไปเยอะเกินนะครับ ให้อยู่ในระดับเดียวกับสะโพกนะครับ งอเข่าให้อยู่ในลักษณะ เก้าสิบ องศานะครับ จากนั้นนอนหงายไปเลย ไม่ต้องมีหมอนอะไรรองนะครับ จากนั้นออกแรงยกก้นขึ้นนะครับ ให้สุด พอยกขึ้นสุดแล้วนับค้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง ขึ้นแล้วค้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง ทำให้ครบสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบ อ่ะ อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งเซตนะครับ จากนั้นทำให้ครบสามเซตเลยเหมือนเดิม ครับท่าสุดท้ายท่านี้ถือว่าเป็นท่าที่ค่อนข้างจะ advance นิดนึงเพราะว่าเราจะต้องออกกำลังกายกล้ามเนื้อหลายกลุ่มพร้อมๆกันนะครับ อันนี้จะเป็นการ ออกกำลังกายกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะครับ Core Stability Exercise หรือที่เรียกสั้นๆว่า A D I M Abdominal Drawing in Maneuver นะครับท่านี้นะก็จะเป็นการออกกำลังกายของกล้ามเนื้อหลายกลุ่มมัดด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะครับ Core Muscle กล้ามเนื้อ อุ้งเชิงกรานนะครับ pelvic floor กล้ามเนื้อหายใจนะครับก็คือกระบังลมหรือ diaphragm นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นกล้ามเนื้อระยางค์นะครับจะเป็น global muscle ทั่วไปก็คือแขนขา หลักๆแล้วเนี่ยง่ายๆก่อนเริ่มแรกเนี่ยเราอาจจะโฟกัสแค่สามกลุ่มกล้ามเนื้อก่อนก็คือ pelvic floor นะครับ core muscle แล้วก็ diaphragm เป็นหลักก่อน ถ้าทำพวกนี้คล่องแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มความยากไปเป็น move แขนขาเพิ่มนะครับวันนี้เดี๋ยวเอาง่ายๆก่อนนะครับโอเคเริ่มแรกเราจะต้องเริ่มจากการหายใจก่อนนะครับหายใจเข้าหายใจออกให้เป็นจังหวะก่อนจังหวะตอนที่หายใจเข้านะครับต้องเป็นหายใจเข้าท้องป่อง หายใจเข้าทางจมูกเป่าลมหายใจออกทางปาก ท้องจะต้องแฟบนะครับหายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ สองหายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ สามโอเคอ่ะเริ่มจากท่านอนหงายเหมือนเดิมวันนี้นอนหงายเยอะ อ่ะ ตอนที่ทำนะครับให้กระดูกสันหลังเราเนี่ยแนบไปกับพื้นให้ได้มากที่สุดนะครับหายใจเข้าออกก่อนสามจังหวะก่อนนะครับหายใจเข้าท้องป่อง ออก เข้า ออก เข้า ออก จังหวะที่ออกรอบสุดท้ายนะครับครั้งที่สามหายใจออกจนหมดทีนี้เขม่าท้องนะครับเขม่าท้องให้เหมือนตอนที่เราจะใส่กางเกงคับๆนะครับร่วมกับการขมิบก้นนะครับขมิบอุ้งเชิงกรานไว้นะครับแล้วทีนี้ให้หายใจเข้าออกโดยที่กล้ามเนื้อสองมัดนี้ยังไม่หลุดนะครับก็คือเขม่าขมิบและหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคเมื่อเสร็จแล้วก็ผ่อนคลายหายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องแฟบเหมือนเดิมนะครับท่านี้จะยากนิดนึงตรงที่ว่าเราต้องพยายาม control ตอนที่เราหายใจเข้าออก กล้ามเนื้อที่เราเขม่าท้องจะต้องไม่หลุดกล้ามเนื้อที่เราขมิบก้นขมิบอุ้งเชิงกรานนะครับก็จะต้องไม่หลุดเหมือนกันนะครับ พยายาม ทำตรงนี้ให้คล่องก่อนนะครับแล้วมันจะได้เพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกายกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับท่านี้หายใจเข้าออก ห้าครั้งนับเป็นหนึ่งเซตนะครับและทีนี้ทำให้ครบสักสามเซตก่อนพยายามโฟกัสไม่ให้สองตัวเนี่ยหลุดในขณะที่เราหายใจเข้าออกครับ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสอนการยืดกล้ามเนื้อรวมถึงการออกกำลังกายกล้ามเนื้อแขนกลางลำตัวไปแล้วนะครับวันนี้ ท่าก็ประมาณนี้ง่ายๆนะครับแล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหานะครับปวดหลังส่วนล่างหรือปวดร่างกายบริเวณอื่นๆเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามพวกเราเข้ามาได้เลยนะครับที่ Icare Clinic กายภาพบำบัดตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับไว้มา ซ่อมหลังซ่อมร่างกับพวกเรานะครับที่ Icare Clinic ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ